สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูท่าเส้นเข้าขาหนีบนะคะ
จับ ให้เขาช่วยเราเนี่ยกดลงไป ขยับแค่นี้ค่ะ เอาลงแค่นี้เองเหรอใช่ค่ะแค่นี้เองมันง่ายอย่างนี้มันง่ายอย่างนี้
กดข้างๆกระดูก หัวตะคากนะคะหรือว่ากระดูกเชิงกรานเนาะ
แล้วทำไมไม่สอนพี่ตั้งแต่วันจันทร์ทำหนเดียว
มันง่าย
นะคะ แล้วก็ยกขาขึ้นแบบนี้เลยนะคะ
มัน เนี่ยลองทำไอ้นี่
เหรอ
ขยับไปมาหาเส้นนะคะเนี่ยขยับเลยนะคะ
เสร็จแล้วนะคะเรามาข้างหลัง
แล้วก็ไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เป็นการยืดเส้นเข้าออกนะคะ ก็ เราเรียนๆกันอยู่ แล้วก็คือเส้นเข้าเด็กๆนะคะเราก็แก้กันเลยนะ
ครูถ้าเกิดฝรั่ง
เขาจะช่วยเรา
คะก็พอดีมีพี่คนหนึ่งเขาอยู่เมืองนอกนะคะ
อ๋อเขาบอกช่วยเราให้เขาช่วยเลย
ก็อยากได้ท่านี้พอดีเหมือนกัน นะคะ เราก็แก้ให้ดูเลย
เนี่ยท่านี้ไอ้นกมันต้องชอบแน่เลย
นะ มองดูเหมือนมือเราจับอะไรนะคะจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะนะคะ
เพราะแม่มันต้องสาวแน่เลย
มือน่ะจะชิดอยู่ตรงกระดูกเชิงกรานนะคะ
ไม่ใช่ดูมือครูสิ
ไม่มีอะไรนะ
ใช่ค่ะ ไม่มันต้องเป็นลักษณะนี้เพราะ
นะคะเวลาคนปวดๆ
ต้องลักษณะนี้
มันเป็นท่าไอ้เส้นเข้าขาหนีบไง
มานะคะ เนี่ยค่ะ เราจะช่วยเขาได้
เพราะว่าลูกค้ามา
แต่ไม่ใช่ปวดสะโพกร้าวลงขานะ
นะคะ
ค่ะเขาบอกว่าเขามาเขามาบ่อยเขามาบ่อยจนพี่ไม่รู้จะนวดอะไรเขามาทีสองชั่วโมงอะครูเราก็เสียดายเงินตั้งเจ็ดสิบยูโรอะใช่ไหม
ขยับนะคะ แบบนี้เลยนะคะประมาณสัก ทำสัก สามสี่รอบนะคะ ก็จะคลายค่อยๆทำนะคะ
สิบยูโร
พอเริ่มคลายแล้วครูก็จะเริ่มขยับเร็วขึ้นนะคะ เนี่ย
เอาลองขยับดู
เอาทีนี้ดูนะคะ
ขยับค่ะ
น้องเขาบอกว่าไงเนี่ยค่ะ
ดีขึ้นไหมโล่งใช่ไหม
โล่งมันก็จะโล่งมันก็จะโล่ง
น้องเขาก็บอกว่าเบาเลย